ค่ะก็ ที่มาพูด ในฐานะนี้ก็คือว่าได้เริ่มต้นทำงานร่วมกันมานะคะทั้งในบทบาทของเครือข่ายภาคประชาสังคม และบทบาทของนักวิชาการนะคะก็3 ปีที่ทำมานะคะเริ่มตั้งแต่การมีพื้นที่ ก็ทั้งต่อรองนะคะทั้งเลือดและน้ำตาก็พอสมควรอย่างที่บางยุบบอกเราก็มีการต่อรองแต่ว่าเรามีการต่อรองแบบมีเป้าหมาย แล้วก็ต่อรองแบบพันธมิตรนะคะไม่ใช่ต่อรองแบบว่าคู่ตรงข้ามนะคะ ก็เราสรุปนะคะว่าฉันอยากจะพูดให้เห็นว่าเราทำงานกันอย่างไงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบ่งกลุ่มไปแล้วอ่ะเราจะต้องคิดต่อใช่ไหมคะว่า สิ่งที่เราฟังประสบการณ์จากภาคใต้ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานไปแล้วเนี่ยมันจะทำงานต่อได้ไหมในปีต่อไปนะคะเราเริ่มทำงานตั้งแต่ปี 52 นะคะโดยการใช้พื้นที่หน้าจอเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวของภาคประชาชนนะคะในเรื่องของการที่จะทำให้เสียงของประชาชนเนี่ย มีคนฟังมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิการสื่อสารที่นับตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมาใช่ไหมคะที่เรื่องของสิทธิการสื่อสารหรือการเข้าถึงพื้นที่สื่อเนี่ยมันเริ่มเป็นวาระทางสังคมชัดเจนมากขึ้นจากเดิมที่ไม่ค่อยมีและต่อมาก็ วาระทางสังคมอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือเรื่องของสื่อท้องถิ่นหรือโทรทัศน์ท้องถิ่นที่มันไปเกิดขึ้นแล้วก็ เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือว่ารัฐมนตรีทั้งหลายได้พูดขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิด รัฐธรรมนูญฉบับ พุทธศักราช 2540 เป็นต้นมาแต่ถึง 55 แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการแต่ถือว่าเป็นพัฒนาการที่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันจะพูดเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ เรื่องของทฤษฎีอะไรมากแต่อยากให้เห็นว่าเราทำงานกันยังไงนะคะ ยุคเริ่มต้นนะคะที่ฉันแบ่งออกเป็น3ยุคนะคะซึ่ง ก็จะเห็นว่าเราแบ่งออกเป็นยุคแรกก็คือพื้นที่ภาคเหนือขอโทษนะคะที่ดูท่าไม่ค่อยสวยเพราะว่าตรงนั้นมองไม่เห็นนะคะค่ะโอเคค่ะยุคแรกนะคะเราทำงานภายใต้เครือข่ายนะคะเรามีพื้นที่อย่างที่ฉันเรียนไปแล้วก็คือพื้นที่จอเหนือหรือจอภูมิภาคอันนี้ยกตัวอย่างเฉพาะเรื่องของจอเหนือนะคะส่วนภาคใต้หรือว่าภาคอีสานอาจจะมีบทเรียน หรือประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะ เราทำงานนะคะเราตั้งกองบรรณาธิการร่วมก็คือคนที่จะมาช่วยผลักดันเพราะว่าเวลาที่เราจะต้องทำรายการหรืออะไรเนี่ยมันน่าจะต้องมีคนที่มาดูแล ถ้าเราบอกว่าเป็นของสาธารณะเนี่ยมันก็มักจะ ของกลางอะค่ะแต่ว่าไม่มีใครรับผิดชอบเพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำงานร่วมนี้ จะต้องเป็นแกนประสานตอนนั้นเราครอบคลุมพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่มาทำงานเยอะแต่แน่นอนไม่ครอบคลุมถ้าครอบคลุมก็เป็นโลกจินตนาการเกินไปนะคะเราทำงานกันนะคะโดยตัวของคนที่มาทำงานร่วมในตัวของคณะกรรมการบรรณาธิ กองบรรณาธิการเนี่ยก็จะมีเรื่องของสำนักเครือข่ายสื่อนะคะสำนักเครือข่ายสื่อของปัจจุบันเมื่อก่อนชื่อสักอย่างเลยนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นสำนักเครือข่ายสื่อภาคพลเมืองนะคะและทำงานร่วมกับสื่อมืออาชีพนั่นก็คือศูนย์ข่าวภาคเหนือ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเขาก็มีพื้นที่ดูแลภาคเหนือเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำงานกับส่วนภาคประชาสังคมจะอยู่ที่แกนประสานเครือข่ายนะคะก็เป็นหลักเป็นแกนที่มาจากพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะที่มาทำงานร่วมกันตกลงร่วมกันใช้เวลา8 เดือนค่ะ ที่จะทำให้3ภาคส่วนนี้คุยกันรู้เรื่องและตกลงและมีข้อตกลงร่วมว่าเรากำลังจะทำอะไร เราตกลงกันว่าจอเหนือไม่ใช่เป้าหมาย นะคะแต่จอเหนือคือเครื่องมือที่จะทำให้พวกเราตื่นตัวในเรื่องของการสื่อสารมากขึ้นนั่นคือเป้าหมาย แล้วข้อธีมของรายการก็คือเรียนรู้คนท้องถิ่นบนแผ่นดินที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นธีมรายการหรือวาระ ทางภาคเหนือที่จะสื่อสารเนี่ย จะไม่เหมือนกับภาคใต้ที่เขามีความเข้มข้นในเรื่องของสันติภาพหรือความขัดแย้งมากกว่าและพื้นที่เขาคือ3จังหวัดแต่ของเรา17จังหวัด แค่ชื่อรายการที่ยังเถียงกัน 7-8 เดือนนะคะภาษาว่าจะใช้ ล้านนาหรืออะไรเนี่ยก็เถียงกันมา 7-8 เดือนกว่าจะได้สรุปร่วมกันได้นะคะแล้วก็สีฟ้านะคะผู้ให้ข้อมูลก็คือเราจะเชิญคนที่เป็นเจ้าของประเด็นหรือว่าทำงานที่มีความรู้ลึกเกี่ยวกับประเด็นนั้นมาคุยให้เราฟังเวลาที่เราประชุมกองบรรณาธิการ นะคะ ซึ่ง กลไกการทำงาน ในตัวกลางเนี่ยมันจะมาจากนโยบายของไทย PBS เป็นการเดินเข้าไปหาเริ่มต้นก่อนหลังจากนั้น วาระหรือเนื้อหาคอนเทนต์รายการต่างๆจะมาจากไหนจะมาจาก ตัวของเครือข่ายหรือตัวที่กลับไปบริหารจัดการในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็เก็บประเด็นมาที่ต้องการจะสื่อสารนะคะแล้วก็ มาจากเครือข่ายอื่นๆในชุมชนหรือท้องถิ่นที่ตัวของแกนนำที่มานั่งในกองบรรณาธิการเนี่ยไปเชื่อมหลังจากที่กลับไปพื้นที่ของตัวเองแล้วนะคะอีกอันนึงคือด้วยความที่คนที่เข้ามาเป็นแกนประสานเครือข่ายเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะภาคประชาสังคมแต่เป็นความหลากหลายแต่จะมีตัวปัจเจกด้วยเป็นนักวิชาการด้วยเป็นอาจารย์สอนหนังสือด้วยเป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลความหลากหลายของประชาสังคมจะอยู่ตรงสีม่วงๆเนี่ยนะคะมันหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่มาแต่ละคนเนี่ยจึงแตกต่างกันเพราะฉะนั้น ความหลากหลายของเนื้อหาที่ไปใส่ในโต๊ะกองบรรณาธิการเนี่ยจึงเยอะ นะคะและโดยเฉพาะแกนประสานหรือว่าเครือข่ายที่มาจากกลุ่ม ภาคประชาสังคมหรือกลุ่ม NGO หรือที่เขาทำงานเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายโครงการของเขาเนี่ยหรือวัตถุประสงค์โครงการของเขาเนี่ย จะมีของแต่ละคนที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนื้อหาจึงหลากหลายมาก นะคะประชุมกันทีเนี่ยจะมีประมาณ10หน้าที่จะเสนอเนื้อหาแต่จริงๆแล้วเอาไปสู่หน้าจอนี่ไม่เยอะเลยนะคะแต่ว่าหน้าจอไม่ใช่เป้าหมายหลักนะคะพอทำไปทำมาสักระยะหนึ่งนะคะ ปรากฏว่ามันเกิดปัญหานะคะก็คือว่าวาระหรือเนื้อหาเนี่ยจากชุมชนก็มีน้อย ไม่ค่อยมา อาจจะเป็นเพราะว่าการสื่อสาร ชุมชนเองก็ไม่ได้ต้องการจะสื่อสารตลอดเวลาใช่ไหมคะบางทีที่เกิดวิกฤตหรืออะไรถึงอยากจะสื่อสารเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเรามีคนชุมชนน้อยเนี่ยหรือ วันนี้ทางชุมชนน่านขี้เกียจจะสื่อสารและชีวิตปกติใช่ไหมคะก็ไม่มีเรื่องมาพิษณุโลกก็น้ำไม่ท่วมแล้วอ่ะใช่ไหมคะพันธุ์พืชก็แจกกันหมดแล้วก็ยังไม่อยากจะสื่อสารเพราะฉะนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะ บริหารหน้าจอได้เท่าที่ควรถ้าเครือข่ายน้อยหรือว่าวาระไม่มานะคะเครือข่ายชุมชนเราขยายไม่ได้อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทั้งเครือข่ายที่มาร่วมด้วยอย่างพี่เปลวหรืออะไรเนี่ยหรือตัวของตัวดิฉันเองเนี่ยการที่กลับเข้าไปในขยายเครือข่ายในพื้นที่และเพื่อให้มาร่วมกันเนี่ยบางทีศักยภาพทำไม่ได้ทำได้น้อยมากเพราะฉะนั้นมันจึงจำกัดแล้วก็ ไม่ขยายจำนวนเท่าที่ควรนะคะหรือในส่วนของเป้าหมายหรือองค์กรของตัวของ NGO เองเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ทำไปทำมาก็ไม่ได้ merge หรือไม่ได้ต้องการที่จะไปสื่อสารผ่านหน้าจอของไทย PBS เขามีพื้นที่ของเขาเองเขามีเป้าหมายหรือบางโครงการก็จบ หมดโครงการหมดทุนก็จบก็ยังไม่ต้องสื่อสารก็ได้อันนี้มันก็แล้วแต่เพราะการสื่อสารไม่ใช่เป็นเรื่องบังคับเข้ามานี่ไม่ได้กินเงินเดือนหรือว่าเซ็นสัญญาว่าจะต้องทำเท่าไหร่ใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องของความสมัครใจมันเป็นความผูกพันที่อยากจะทำแล้วก็ถ้าเขาไม่ทำก็ถือว่าไม่ใช่เรื่อง ผิดปกติอะไรเพราะฉะนั้นปัญหาจึงเกิดขึ้นว่า คนมันน้อย ต่อมาจอเหนือถูกดันเข้ามาอยู่กลายเป็นพื้นที่ที่ออกอากาศทางทั่วประเทศใช่ไหมคะจากเดิม1ชั่วโมงออกอากาศ17จังหวัดภาคเหนือเนี่ยก็กลายมาเป็นออกอากาศเฉพาะไม่ใช่เฉพาะสิ ทั่วประเทศครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ให้ไปอยู่ในการดูแลของฝ่ายข่าวเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมจะไม่เข้มข้นเท่ากับในช่วงยุคแรก นะคะการประชุมก็ไม่ค่อยได้ประชุม เท่าไหร่ นะคะเราก็เลยห่างหายกันไปทำให้การทำงานร่วมระหว่างศูนย์เหนือเนี่ยนะคะศูนย์เหนือกับทางภาคประชาสังคมเนี่ยมีลักษณะของการเป็นแค่การบอกประเด็น ไม่ได้ทำเพราะว่ายุคแรกเนี่ยภาคประชาสังคมทำเองนะคะผลิตรายการบางส่วนเช่นสารคดีเช่นข่าวพลเมืองเนี่ยผลิตแล้วก็เอาไปประกอบเป็นรายการ แต่พอหลังจากนั้นเราไม่ค่อยได้ผลิตรายการ แต่จะเป็นหน้าที่หรือภาระหนักของศูนย์เหนือ ที่จะเป็นคนดูแลรายการแล้วก็แต่ว่าไปพบเครือข่ายในพื้นที่เท่านั้นเองเครือข่ายกลายเป็นแหล่งข้อมูล นะคะก็กลับความสัมพันธ์ไปเป็นเหมือนลักษณะ นักข่าว กรุงเทพเข้าไปทำงานกับในพื้นที่อะเหมือนที่ภาคใต้บอกว่ามันเริ่มต้นอย่างนั้นมองคนในพื้นที่เป็นแค่แหล่งข่าว แต่จริงๆเป้าหมายยุคแรกของเราเนี่ยคือเป็นคนทำเปลี่ยนคนดูเนี่ยเป็นคนทำร่วมกันนะคะไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอิสระนะคะเพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนะคะในยุคปัจจุบันเราเลยพยายามที่จะคิดปรับทำยังไงอ่ะเพราะเป้าหมายเราก็ยังอยากจะ ทำให้พลเมืองเนี่ยเข้มแข็งในเรื่องของการสื่อสารนะคะเราเลยเพิ่มพื้นที่การสื่อสารใหม่โดยการ คิดโครงการหรือว่ากิจกรรมหรือพื้นที่ใหม่ที่เราเรียกว่าทีวีชาติพันธุ์ขึ้นมานะคะทีวีชาติพันธุ์ที่เราใช้คำว่าทีวีเพราะว่ามันเห็นชัดเจนแต่มันถึงหมายถึงช่องทางการสื่อสาร ของชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่เฉพาะคนที่ต่างชาติต่างชาติพันธุ์แต่เป็นคนที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมความแตกต่างกันทางวัฒนธรรมหรือภาษาไม่จำเป็นต้องเป็นกะเหรี่ยงแม้วไทยลื้อหรืออะไรแต่ก็ไม่หมายความว่าจะไม่รวมพวกเขานะคะเพราะฉะนั้นโครง กิจกรรมทีวีชาติพันธุ์เนี่ยจึงเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ที่เราทำจาก จอเหนือออกมาคิดมาทำเราเจอข้อจำกัดอะไรเราเจอจุดอ่อนอะไรเราเอามาปรับในการทำทีวีชาติพันธุ์ซึ่งตอนนี้นะคะอาจจะยังเห็นผลยังไม่ชัดเพราะว่าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการ อบรมหรือพัฒนาทักษะของผู้ผลิต ซึ่งกลุ่มพวกนี้นะคะกลุ่มทีวีชาติพันธุ์จะมีความแตกต่างกันกับทีวีจอเหนือก็คือว่าเครือข่ายที่เข้ามาร่วมเนี่ย เราเลือกคนที่มีทักษะทางด้านสื่อมากขึ้น หรือเอาอาจจะเรียกว่าเป็นเครือข่ายสื่อค่ะแต่ว่าเราจะใช้เครือข่ายประเด็นนี้เสริมนะคะแต่เราจะไม่เน้นเหมือนจอเหนือจอเหนือนี่จะหลากหลายทั้งสื่อทั้งประเด็นรวมกันนะคะอีกอันนึงเรา เพิ่มพื้นที่การสื่อสารกับรายการอื่นๆเพราะฉะนั้นสื่อภาคพลเมืองไม่ได้มีเฉพาะนักข่าวพลเมืองนะคะเรามีเยอะแยะอย่างที่เราดู VTR เด็กมีเรื่องเด็กมีเรื่องเป็นการทำงานต่อยอดระหว่างนักข่าวพลเมืองเข้ามาสู่พื้นที่การสื่อสารอื่นๆและเป้าหมายสำคัญก็คือพัฒนาผู้ผลิตอิสระเพราะฉะนั้นเราจึงมีผู้ผลิตอิสระที่ถือเป็นความภาคภูมิใจมาก จากผลงาน สารคดีภาพยนตร์สารคดีใช่ไหมคะทางผ่านของวีระที่เราได้ดูไปแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมากกว่ามืออาชีพอีกนะ มันลึกทั้งเชิงเนื้อหา ภาพมันก็ไม่ได้น่าเกลียดจนยอมรับไม่ได้ใช่ไหมเราดูแล้วมีความอิ่มเอมนั่นคือ ที่เราพยายามพัฒนาเพราะฉะนั้นนักข่าวพลเมืองที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปไหนต่อใช่ไหมคะเราเดินทางเส้นทางในการพัฒนาทักษะเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะสำคัญแต่ว่าใจสมัครอยู่หรือเปล่านะคะถ้าสมัครก็พัฒนาและเข้าช่องทางเราทำร่วมกันนะคะสิ่งที่เราต่อรองได้ก็คือทักษะทีวีไทยหรือว่าไทย PBS อาจจะไม่สามารถให้พื้นที่เราได้เท่าที่เราต้องการแต่ไทย PBS จะมาช่วยเติมเต็ม ทักษะติดอาวุธความรู้ให้เรานะคะในเสริมนะคะไม่ใช่เป็นตัวหลักนะคะอีกอันนึงเราพัฒนาเครือข่ายและคนค่ะอย่างที่บอกคือพัฒนาผู้ผลิตอิสระและก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนานักข่าวพลเมืองนะคะเพราะว่านักข่าวพลเมืองถือว่าเป็นรากฐานในการที่ต่องานอื่นๆเข้าไปสู่งานที่มีคุณภาพมากขึ้นอยู่ในพื้นที่มากขึ้นและที่สำคัญคือตอนนี้เราทำงานร่วมกับโดยดึงเอาหลังจากที่ตัวของอาจารย์เข้าไปในลักษณะของส่วนบุคคลแล้วเนี่ยนะคะก็พัฒนาไปเชื่อมโยงเข้าไปถึงสถาบันการศึกษาหรือสาขามากขึ้นนะคะเห็นชัดเจนถ้ายกตัวอย่างของมหาลัยของตัวเองที่ทำงานร่วมก็คือว่าเราเอาไป อยู่ในกิจกรรมรายวิชา นะคะเอาไปจริงๆไม่อยากใช้คำว่าบูรณาการเพราะมันเยอะนะคะเอาไปใช้ในกิจกรรมออกแบบกิจกรรมเพราะฉะนั้นงานที่เด็กส่งมาเนี่ยจะไม่ส่งให้กับอาจารย์ อาจารย์จะไม่ดูเองตรวจเองให้เกรดเองแต่เราจะให้ทุกคนในโลกนี้ได้ดูถ้าเขาจะดูคือผ่าน YouTube และ ส่งเข้ามาที่ช่องทางของไทย PBS ไทย PBS กลายเป็นฮับหรือว่าเป็น ช่องทางที่จะเผยแพร่งานและเขาไทย PBS เองก็ต้องมีส่วนในการที่จะประเมินคุณภาพของงานเด็กด้วยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะต้องตื่นตัวมากขึ้นอีกอันนึงหลังจากที่เราทำงานร่วมกันมา30ปีเนี่ยตัวของอาจารย์เองก็พัฒนาจากความเข้าใจน้อยเป็นความเข้าใจมากสุดท้ายพัฒนาไปสู่ หัวข้อในการเรียนการสอน และสุดท้ายเอาไปเป็นวิชาหนึ่งเลยเช่นวิชาสื่อภาคพลเมืองนักข่าวพลเมืองหรือสื่อทางเลือกก็แล้วแต่ศักยภาพของแต่ละมหาวิทยาลัย นะคะแต่อย่างน้อยสิ่งที่ทำได้ก็คืออยู่ในตัวที่อาจารย์จะสอน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันซึ่งเราเชื่อว่า ตรงนี้เราสามารถที่จะติดอาวุธติดตั้งความคิดของความเป็นสื่อสาธารณะเนี่ยให้กับเด็กได้ ถ้าเราใส่ความคิดแบบนี้ไป มันจะดีกว่าที่เราจะคิดให้เขาคิดว่า จะต้องถ่ายภาพมุมไหนถึงจะดีคิดประเด็นข่าวอะไรตรงนี้มันจะยั่งยืนกว่าแต่ตัวของเด็กก็มีข้อจำกัดคือมาแล้วก็ไป เพราะฉะนั้นมันก็ต้องฝึกฝนตลอดอาจารย์ก็ต้องฝึกฝนแล้วก็มีใจให้กับเด็กตลอดอันนี้คือโมเดลที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบัน แต่มันก็ยังมีปัญหานะคะเพราะว่าทำอย่างไรโจทย์มันยังไม่หายไปว่าจะทำยังไงถึงจะขยายเครือข่ายและให้คนที่มีส่วนร่วมเนี่ยเข้ามา มากขึ้นนะคะเราจึงคิดค่ะล่าสุดเพิ่งต้นเดือนที่ผ่านมาที่เราไปคุยกันที่เชียงใหม่นะคะเราทบทวนการทำงานของเรา3 ปี 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไปไหนต่อ นะคะเราก็พบว่า ในยุคเร็วๆนี้นะคะนี่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะคะเพิ่งจะทดลองนะคะเพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือนนี้เองนะคะอาจจะยังไม่อธิบายอะไรมากมายนักนะคะเราก็คิดว่าเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามาทำงานกับเครือข่ายสื่อเนี่ยสื่อในท้องถิ่นก็ทำในท้องถิ่นคุณก็ทำบทบาทหน้าที่ของสื่อในท้องถิ่นไม่ว่าคุณจะเป็นวิทยุชุมชนคุณจะเป็นเคเบิลทีวีคุณจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือเป็นอะไรก็ตาม ในท้องถิ่นของคุณเนี่ยคุณก็ทำงานตามบทบาทหน้าที่ของคุณแต่ถ้าคุณอยากจะ ใช้ ThaiPBS เป็นเครื่องมือหรือเป็นเครือข่ายหนึ่งคุณก็เลือกที่จะไปสื่อสารผ่านรูปแบบอื่นๆก็ได้เช่นถ้าคุณสนใจเรื่องของการผลิตสารคดี ชาติพันธุ์คุณก็เลือกประเด็นที่คุณอยากจะทำแต่นั่นไม่หมายความว่าคุณจะทิ้งบทบาทหน้าที่ที่ตอบสนองคุณตอบสนองท้องถิ่นนะคะอย่างเช่น Deep South Watch เนี่ยค่ะเขาเองก็ไม่จำเป็นจะต้องมาทำหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นสายข่าวหรืออะไรที่เราบอกว่าให้กับไทย PBS แต่จะเอาอะไรตรงไหนมาออก ชุมชนจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าประเด็นไหนที่เขาอยากจะสื่อสารระดับกว้าง นะคะเราก็จะมีพื้นที่ให้นะคะ เพราะฉะนั้น Think Tank เราคิดขึ้นมา Think Tank เป็นการแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงถึงจะให้คนอื่นได้เข้ามาเสนอประเด็นที่จะนำเสนอออกสู่ช่องทางหรือรายการต่างๆนะคะเราก็คิดเราก็เปิดพื้นที่ให้มีการเอาประเด็นเข้ามาแต่กองบรรณาธิการยังอยู่นะคะเพียงแต่ว่าปรับบทบาทมากขึ้นแยกส่วนก็คือเครือข่ายเชิงประเด็นนะคะเพราะว่าเครือข่ายเชิงประเด็นนี้เราพบว่ามีข้อจำกัดก็คือว่าทำไม่เป็น แต่มีข้อมูลลึก นะคะ เราก็เลยให้พัฒนาเครือข่ายสื่อมากขึ้นเพื่อให้เสริมกัน แต่ว่าจะต้องมาคุยกันหลังจากที่เราได้ประเด็นที่มาจากหลายๆที่หลายๆทางตามช่องทางที่เราเปิดกว้างมากขึ้นเราก็จะมาสรุปและคัดเลือกประเด็นว่าอะไรก่อนอะไรหลังไม่ได้คัดทิ้งนะคะคัดเพื่อที่จะเสริมพลังของมันนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการประชุมนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเดือนหน้านะคะหลังจากนั้นไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ย พอเราทำงานประเด็นมาจาก Think Tank มาจากเครือข่ายสื่อประเด็นเครือข่ายสื่อใช่ไหมคะเราก็ถึงเอามาเชื่อมกับไทย PBS ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนในพื้นที่ไหนไม่จำเป็นต้องเป็น3 นาทีหลังข่าวพระราชสำนักใช่ไหมคะแต่ว่ามันสามารถอยู่ได้ทุกที่เช่นเด็กมีเรื่องสารคดีอะไรที่แล้วแต่ว่าเราจะ create หรือสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะหรือจะต่อรองพื้นที่ก็ยังได้นะอย่างกลุ่ม AYM เดี๋ยวต้องไปประชุมกันในของเยาวชนนะคะได้ขอพื้นที่ไว้ใช่ไหมคะเราก็ทางไทย PBS บอกว่ามีพื้นที่ให้แต่น้องเริ่มชักว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาอะไรไปนำเสนออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องคิดกันจริงๆพื้นที่ยังพอมีนะคะแต่จะเอาอะไรไปออกเท่านั้นเองนะคะเราก็จะทำงานแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้โดยมีเป้าหมายนะคะไม่ได้ที่อยากออกทีวีนะคะหรือไม่ได้เป้าหมายเพื่อจะทำทีวีเป็นนะคะแต่เป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาหรือยกระดับการสื่อสารในระดับชุมชนให้เป็นระดับ ภาพรวมระดับประเทศหรือสาธารณะมากขึ้นในประเด็นที่ชุมชนเขาคิดว่ามันจำเป็นต้องสื่อสารสาธารณะ แต่ถ้าจะเป็นจะต้องคุยกันแค่ในชุมชนก็ใช้สื่อชุมชนได้ เราไม่ทิ้งสื่ออื่นๆนะคะ แต่ว่าที่ไม่ได้บอกไม่ได้เล่านี่มันก็คือเหมือนว่าเราเข้าใจกันแล้วว่า เบื้องหลังเนี่ยมันจะเป็นสาแหรกของสื่อเยอะมาก เรามาเจอไทย PBS เฉพาะบางส่วนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าด้วยวิธีการแบบนี้เราจะสามารถขยายเครือข่ายได้ขยายประเด็นได้ขยายพื้นที่ในการสื่อสารกับสื่อใหญ่ได้นะคะมีพื้นที่การสื่อสารกับสื่อ ในพื้นที่ของเราเองและสามารถที่จะพัฒนานิสิต หลักสูตรรายวิชาและก็สถาบันการศึกษาโดยเฉพาะทางด้านนิเทศศาสตร์เนี่ยให้ตอบสนองชุมชนได้อย่างรวดเร็วอะแล้วมันเป็นจริงอะนะคะไม่ใช่ว่า มันไกลออกไปจากชุมชนท้องถิ่นนะคะค่ะอันนี้คือ ประสบการณ์ที่ทำงานร่วมนะคะเราเชื่อว่าตัวจริงก็นั่งอยู่ในห้องนี้เยอะเลยอาจจะช่วยกันเติมนะคะอันไหนที่ไม่ดีอันไหนที่ยังอ่อนแอเดี๋ยวอาจจะช่วยกันเติมว่าถ้าอย่างนั้นเราจะไปยังไงต่อนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์ภัทรานะคะ